เริ่มแล้ว งานของดีวังน้อยและกาชาดณลานตรงข้ามที่ว่าการอำเภอวังน้อย สิบสี่ถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายน ในงานจะมีอะไรน่าสนใจบ้างไปดูกัน เริ่มที่ร้านแรกกับร้านสายแอหมูแหนมทอด ร้านนี้เขามีของทอดหลายอย่าง เนื้อหมูสามชั้นปีกไก่จะเป็นแหนมซี่โครงหมูตัวนี้ขีดห้าสิบบาทรสชาติอร่อยต่อมากับร้านไกสอนซูชิซูชิเจ้าประจำงานแฟร์เขาขาย
หรือจะ หนึ่ง ต่อ ซู
หนึ่ง ชิ้น สิบ บาทให้เลือกหลายหน้าซิมิและของดองในกล่องละ
มี แต่
หนึ่งร้อย วันนี้หมูตั้มจัดมา หก ชิ้นซูชิเขาโอเคเลยอร่อยสมราคาต่อมากับร้านไส้ทอดทะเลทอดนี้จะมีกุ้งปูอัดปลาหมึกปลาไข่ทอดขายที่ชิ้นละ
ตัว ต่อ ร้าน เขา
ห้าบาทไส้ทอดในชิ้นละ
ส่วน
ยี่สิบทอดในเสิร์ฟมาพร้อมน้ำจิ้มพริกเผาสูตรเด็ดรสชาติอร่อยเลยมากับร้านกะทิเทพแจงรอนแจงรอนเสียบไม้ย่างไม้ใหญ่ๆอวบๆเขาขายเพียงไม้ละสิบบาทซื้อห้าไม้แถมหนึ่งไม้แจงรอนของเขาเนื้อนุ่มกินง่ายรสชาติอร่อย
ไส้ รส เลย ตัว ซื้อ แจ้ง
ต่อมากับร้านขนมเบื้อง by แม่เอขนมเบื้องชิ้นละหนึ่งบาทมีให้เลือกกันสามหน้าชุดเริ่มต้นที่ราคา
ขนม เขา หนึ่ง
ยี่สิบหวานอร่อยต่อมากับร้านหอยทอดกระทะร้อน
กรอบ ต่อ
by เจ๊แต่หอยทอดทะเลทอดกระทะร้อนร้านเนี้ยน่ากินมากหน้าร้านคือทำแบบไฟลุกโชนทอดธรรมดาจานละ
หอย หน้าร้าน หอย
เจ็ดสิบ บาท เสิร์ฟมาแบบร้อนฉ่ารสชาติอร่อยดีงานวังน้อยครั้งเนี้ยของกินเยอะมากถือว่าเขาจัดใหญ่เลยนะร้านค้าร้านดังมากันเยอะมะม่วงเจ้าดังก็มายังมีเสื้อผ้าของใช้
โดย ถือ ร้าน จะ ก็ยัง
gift shop เจอไม้ต่างๆ
เฟอร์นิ
มาขายกันอีกด้วยในงานเนี้ยก็มีสวนสนุกและก็เกมชิงรางวัลที่หลากหลายมากอยากเล่นไวกิ้งเสียวๆแบบนี้ก็มีเป็นกิจกรรมน่ารักสายครอบครัวก็มีเหมือนกันว่างก็มาเที่ยวกันนะงานหน้าหมูเตยไปที่ไหนฝากกดติดตามด้วยนะครับ
และ ไอ หรือจะ ไทย ส่วน